พี่น้องชาวอำนาจเจริญที่เคารพรักทุกท่าน ขอเรียนเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านใดที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้ว วันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกา ขอเรียนเชิญทุกท่านไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ณ ที่หน่วยเลือกตั้งกลาง เขตเลือกตั้งที่ 1 ณ หอประชุมโรงเรียนอำนาจเจริญ เขตเลือกตั้งที่ 2 ณ หอประชุมโรงเรียนปทุมราชวงศา และในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ขอเชิญพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกา โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ ใบที่ 1 สีม่วง เลือกคนที่รัก ใบที่ 2 สีเขียว เลือกพรรคที่ชอบ ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิ์โปร่งใส